สวัสดีค e uh, ่ะทุกคนนี้สองทุ่มกว่านี่คืออาหารเย็นของพวกเราค่ะซิเต้น2สองทุ่มกว่ายังตะเวนยังไม่อาหารเราค่ะมีไก่มีไข่ปิ้งมีสลัดปเขามาในกล้องอีกต่างหากน่าจะไม่อีกแล้วนั้น โอ้ยกระเท็ดจังซันนั่งเฝาอเยอะด้วยนีืเออพากันนั่งเฝาก็เฮ็ดใหม่คู่แนวเอร่อยห้อนไหมโอ้ตาย I don't see anybody eat fish look like this Me too เออ get in camera you can't say that word no it's not in ยางเจริญนะ คำยางนะคำยางเออโอ้อยู่เนี่ยอาหารเย็นของพวกเราค่ะเต็นอื่นเขาก็นั่งกันเหมือนกันนะคะนน่นเต็นอื่นแต่เขาไม่เสียงดังมีเต็นเราค่ะเสียงดังแล้วก็ลด<พ>สองทุ่มกว่าดวงอาทิตย์ยังอยู่บนฟ้าอยู่เลยนะคะทุกคน แต่ก็ลมเย็นๆเอาใครนั่งอยู่เก้าอี้มาเด้อมากินบาร์บีคิวกินบาร์บีคิวบาร์บีคิวแผนกยๆๆๆ่าง

นี่ตองคืนนี่เต็นเราเต็นใหญ่นอนกันได้เยอะมีสี่ห้องข้างในค่ะโอ้ยเด็ดน็อตโคมีสี่ห้องข้างในนะคะห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้นอนได้สองคนอยากให้ดูนะคะจะโลกหน่อยเพราะว่านี่ค่ะเตรียมเรียบร้อยอันนี้ อีกคลองหนึงนะคะฝั <h <h ways, ่งนี eh ้ฝั่งครัวนะคะเดี๋ยวเราจะไปย่างกันค่ะนี่เลยค่ะโอ้ย f อร l ี่สอรรอรร โอกินด้วยกันนะคะทุกคนมีย่างเนื้ออันนี้นันอ๋อมีลาบไก่อุ่นลาบไก่แบบนี้เลยนะคะทำลาบไก่มีข้าวเหนียวก็เลยมาปิ้งกันค่ะปิ้งข้าวเหนียวกันกินกับลาบไก่อย่างนี้เลยนะคะแสนุนโค้ดหนึ่งนี่เลยลาบไก่เราก็ตั้งบนไฟอย่างนี้เลยค่ะอุ่นไปกินไปค่ะ Att det är kodat fel på något vis. Jag vet inte om det kan vara så. Jag vet du vad som hände förut Anto? Vi skulle gå upp så här. Skulle gå och kolla på en grej som heter Kopparhatten. Det är ja där, det är naturområden, så finns det ett ställe man går upp och så kollar man på något som heter Kopparhatten i alla fall. Det är typ koppar och skit. I alla fall. ต้นอื่นเขาก็อยู่ตรงนู้นกันนะคะเขาก็เงียบกันแต่เต้นเราเหมือนจะเฮฮาก่าเต้นอื่นนะร้อนแล้เห็นไหมร้อนแล้วออฟออออออฟออฟออดออฟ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 ออกออ้าอฟออาา เนี่ยมันกี่ทุ่มแล้วเแบบวัดท่าไม่เซ็ตมาหรือน่าจะสองสามทุ่มแล้วแต่แดดยังออกอยู่เลยน่าจะสามทุ่มแล้วมั้งเนาะอเออสามทุ่มแล้วค่ะแดดยังมีแดดอยู่เลยนะคะเนี่ยสามทุ่มแเนี่ยแสงแดดดวงอาทิตย์ยังอยู่ข้างฟ้าอยู่เลยค่ะไม่มีทุ่มเลยแบบสามทุ่มอิสมีนนายครอบเมืองไทย Make no sense, like <laughs> Because you're not Thai, so you don't know. No, because it? it's three over si uh, three hours over six. It means, and it that's kind of mm -hmm. what you mean. Thank you, so <speaking> <speaking> and it it. hello, be it be be. hello mm. it's <laughs> two hello it's pork meat mm. mm. yeah, pork so. you want bread the one we have bread here yeah the one we bought today you want to try it yeah yeah can we can we do this can we take it out yeah mm -hmm. and grill one piece a little bit okay and taste it share you and me just yes, share it with me i'm gonna have all packed it on myself by myself ขอตัวไปรับประทานกันนะคะทุกคนอันนี้มาโชว์ว่าตอนเย็นเรากลางคืนเรามาเต็น์เราก็จะทํากินกันประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเต็นท์ที่เรานอนค่ะเหมือนบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเลยมีสี่ห้องนอนนะคะข้างในคือเราหิวมากเลยไปเที่ยวกันมาวันนี้ก็เลยกลับมาย่างกันเลยค่ะขอตัวไปกินก่อนนะคะบายบายค่ะ